สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาพูดมาคุยมาผ่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคาร นะครับ มาผ่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารว่า ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารประจำสัปดาห์นี้คือสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน 2563 คือวันที่ 2 ถึงวันที่ 8 นะครับ พฤศจิกายน 2563 นี่นะครับว่าดวงของท่าน จะเป็นไปในแนวทางไหน การงานจะเป็นแบบไหนความรักจะมายังไง นะครับ การเงินจะดีมากน้อยแค่ไหน เราก็จะมาพูดมาคุยกันในคลิปนี้ ซึ่ง ดวงโดยทั่วไปแล้วของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ในสัปดาห์นี้ นะครับ ท่านจะได้พบได้เจอ ในสิ่งใหม่ๆ ได้ถูกใจในสิ่งใหม่ๆ ได้พบเจอในเรื่องใหม่ๆ คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแท้พบเนื้อคู่ที่ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มนะครับ ที่จะเป็นคู่กันในอนาคต การทำงานก็มีความสุขสมหวังในเรื่องต่างๆ บรรยากาศในการทำงานสังคมสิ่งแวดล้อมในการทำงานก็เป็นไป ค่อนข้างดี นะครับ ความรัก มีความรักมีความสามัคคี ในเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน มีความสุข การเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัวจากญาติผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีโอกาสได้งาน ได้โปรเจกต์ได้โครงการที่รับผิดชอบ ที่รับมอบหมาย เมื่อท่านได้รับงานได้รับโครงการได้รับโปรเจกต์ต่างๆ ได้รับผิดชอบในหน้าที่อะไร มันจะไม่ยากเกินความสามารถของท่าน ก็คือได้รับงานที่ง่ายพอสมควรเลยนะครับ มีเพื่อนมีหุ้นส่วน มีมิตรสหายเขาก็คอยช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆนะคอยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ อันนี้ก็คือดวงโดยทั่วไป นะของผู้ที่เกิดวันอังคาร ซึ่งเรามาดูดวงในเรื่องแรก ดวงเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ดวงในเรื่องของการเงินส่วนใหญ่นะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารจะได้รับเงินรับทองเกี่ยวกับเงินกับทองนี่นะครับ ได้มาจากเพศตรงข้าม หุ้นส่วนหรือบุคคลที่เป็นผู้หญิง คนรักภรรยา ของท่านนะครับ ซึ่งถือว่าแฟนของท่านหรือคนรักของท่านเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างที่จะมั่นคง ฐานะทางการเงินนะ มั่นคงพอสมควร เมื่อเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่าน เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของท่าน ก็จะทำให้ ท่านมีรายได้ มีความมั่นคงในด้านการเงิน นะครับ เข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน มีเงินเข้ามาใช้จ่ายสะดวกสบาย มีเงิน คล่องมือ นะครับ มีเงินอยู่ตลอดเวลา มีรายรับรายได้เข้ามา หลากหลายทาง ถือว่าเป็นบุคคลที่มีทรัพย์สินค่อนข้างมากนะครับสำหรับเรื่องของการเงิน นะครับ ซึ่ง การเงินส่วนใหญ่ของผู้ที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้จะได้มาจากผู้หญิง นะเงินส่วนใหญ่ของผู้ที่เกิดวันอังคารจะได้มาจากผู้หญิงนะครับ อันนี้คือในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของการงาน ดวงการงานของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงการงาน มันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาที่จะทำให้ท่านได้ต้องหาหนทางหาแนวทางในการแก้ไขในเรื่องของการงานที่ค่อนข้าง ที่จะลำบาก การงานที่ท่านทำอาจจะไม่มั่นคงสักเท่าไหร่มีคนคอยอิจฉาริษยามีคนคอยขัดแข้งขัดขาในเรื่องของสายงานในเรื่องของการทำงาน นะครับในที่ทำงานของท่านก็มีคนคอยอิจฉาริษยาเพื่อนร่วมงานก็คอยขัดแข้งขัดขา นะ ซึ่งถือว่า ฐานะทางการงานความมั่นคงทางการงานของท่าน ยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าการงานเนี่ยนะครับมันก็พอที่จะประคับประคองไปได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่มีปัญหานี่นะครับก็คือปัญหาหนี้สินภาระหนี้สินส่วนตัวของท่าน ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาเป็นจุดอ่อนในตัวท่านเอง จะทำให้ท่านถูกโจมตีถูกกล่าวหาจากคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งคนรักหรือจากครอบครัวคนรักของท่าน เขาก็จะติฉินนินทานะในเรื่องของปัญหาก็คือหนี้สินนะครับ ส่วนตัวท่านเองหนี้สินของท่านเองนะมันก็จะเป็นปัญหานี่แหละในเรื่องของการงาน ส่วนเรื่องสุดท้าย ในเรื่องของความรัก ดวงความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารนี่นะครับในสัปดาห์นี้ในเรื่องของความรักมักจะมาพร้อมกับปัญหา หรือมาพร้อมกับผลประโยชน์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะครับท่านอาจจะมีความไม่พร้อมทั้งสองฝ่ายนะ ท่านอาจจะมีความไม่พร้อมในเรื่องของการเงินสมมติว่า ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ไปสู่ขอไปมั่นหมาย คือ เรายังไม่พร้อมนะเขาก็จะเร่งรัดอยากให้เราไปตามวิธีรีตองอะไรนะครับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ แต่ไอเราทั้งสองคนนี่เงินมันยังไม่พร้อม นะครับ ในเรื่องของการเงินเพราะนั้นความรักมันก็เริ่ม อาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันเริ่มจะมีรอยร้าวเริ่มจะมีปัญหาเริ่มจะมีปากเสียงกัน และบางครั้งนิสัยของ ตัวท่านเองนี่แหละ บางสิ่งบางอย่างในตัวท่านเอง หรือข้อเสียของท่าน มันทำให้คนรักของท่านนี่นะครับเขาไม่ค่อยที่จะชอบสักเท่าไหร่นะเขาไม่ค่อยที่จะยอมรับคือยอมรับไม่ได้ในนิสัยตัวตนของท่าน ในเรื่องบางเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดปัญหาความรักตามมา อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าอกเข้าใจกัน นะครับน้อยอกน้อยใจซึ่งจะทำให้ท่านต้องไปง้อจะต้องเอาใจใส่เขา ทำให้พอเราไปง้อไปเอาใจใส่อะไรมันอาจจะทำให้เขาหายโกรธ นะ ได้มาปรับความเข้าใจกัน เพราะนั้น สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามในเรื่องของความรักก็คือปัญหาเล็กๆน้อยๆนะ เมื่อมันสะสมไปนานๆดีนะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาเกิดปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หรือในบางคู่ ในบางคน ก็จะทำให้ เลิกรากันไปแยกกันอยู่ เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นจะต้องปรับ จะต้องพูดจะต้องคุยปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่ายยอมรับซึ่งกันและกันเรียนรู้กันให้มากก่อนที่จะตกลงปรงใจกัน นะ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือดวง นะครับประจำสัปดาห์ของผู้ที่เกิดวันอังคารโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ ซึ่งเรื่องไหนที่มันไม่ดี เราก็นำไปเตือนสติตัวเองไม่ต้องไปคิดอะไรมากทำใจให้สบายสบายฟังแล้วโอ้ยเรื่องนี้มันไม่ค่อยดีการงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดีอย่าไปคิดอะไรมาก นะครับฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางฟังไว้เพื่อเตือนสติเราอย่าให้มันเป็นไปแนวทางแบบนี้ อย่าให้มันเป็นไปในแนวทางที่ผมได้ทำนายไว้ นะครับ ชีวิตเราดำเนินไปด้วยความไม่ประมาทสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ขอให้ผู้ที่เกิดวันอังคารตลอดเดือนพฤศจิกายน 2563 มีความสุขร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ